สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีพี่อู๊ดนะครับ
ครับ
นะวันนี้นะครับผมได้นำรถ HRV คันนี้นะครับปี 2016 นะฮะมาส่ง ให้ถึงมือพี่อู๊ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดินทางจากโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับที่
ครับ
ราชพฤกษ์นนทบุรีนะมาถึงที่ สกลนครนะครับ อำเภออะไรพี่ฟุ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองนะครับมาถึงที่บ้านคุณพี่อู๊ด เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะฮะ รถคันนี้ครับเป็น HRV ไมล์ 50,000 โลนะครับเป็นรถที่สมบูรณ์สวยมากนะครับสภาพดีมากนะครับ แล้วก็ท่านลูกค้าท่านใด FC ท่านใดนะที่สนใจซื้อรถแต่ดูรถไม่เป็นเนี่ยก็สามารถ ซื้อรถกับทางเราได้นะครับนะ ก็ มีการันตีโดย คุณชวลิตนะครับกระบี่มือหนึ่งเรื่องรถยนต์มือสองนะครับ จะสอบถามพี่อู๊ดหน่อยครับผม พี่อู๊ดเนี่ย ทำไมถึง เชื่อใจมั่นใจแล้วก็ซื้อรถโดยที่ยังไม่เห็นรถครับ
คือจริงๆตอนแรกเลยเนี่ยคุยกับแฟนไว้ว่าผมว่าจะซื้อรถของโตโยต้านะครับก็จะซื้อโตโยต้าคอร์ส ตอนแรกก็ไปได้โบชัวไปดูที่โชว์รูมโตโยต้าทีนี้ก็เลยมานั่งคุยกันกับแฟน ก็ผมก็เป็น FC ของคุณชวลิตก็เลยดู YouTube ของคุณชวลิต ก็ติดตามมานานแล้วครับ 5-6 เดือนละทีนี้มาเห็นคุณชวลิตเนี่ยไลฟ์ไอของ Toyota HRV ก็เลย
CRV แบบ Toyota CRV
Toyota HRV
Honda HRV
Honda HRV โทษทีฮะก็คือมาเห็น
ครับ
Honda HRV ของคุณชวลิต ที่ไลฟ์สด ก็เลย ได้มาคุยกันกับแฟนว่าสนใจไหมถ้าสนใจแล้วลองติดต่อดูไหม แฟนก็เลยว่าเอาลองติดต่อดูก็ได้ก็เลยโทรคุยกับคุณชวลิต ก็เราก็ดูจากหลายๆเคสที่ลูกค้าได้มาซื้อรถกับคุณชวลิตโดยซื้อสดแล้วก็ส่งต่างจังหวัด เราก็เลยมั่นใจ ในเรื่องของการ จัดส่งในเรื่องของคุณภาพรถของคุณชวลิต ก็เลยตัดสินใจซื้อเงินสด ครับ
โอเคครับก็ใช้คันนี้ไหมครับที่ดูในรีวิว
ใช่ครับใช่คันนี้ครับ
อ๋อคันนี้เลยนะ
ก็คือมาตรงตามที่ดูไว้เลยครับ
อ๋อก็ตรงปกนะครับตรง
ครับผม
ตามในคลิปเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้นะเป็นอยู่ในการรายการล่ารถสวยด้วยครับ เป็นรถที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานมากนะ
ครับ
คุณพี่อู๊ดนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะที่ ซื้อรถโดยไม่เห็นรถนะครับแล้วก็ เชื่อใจมั่นใจในฝีมือของคุณชวลิตนะวันนี้ก็ได้บริการ ผมก็ได้บริการ ดีๆ ให้พี่มาส่งให้ถึงมือที่เรียบร้อยแล้วนะครับไงก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่อู๊ดแล้วก็ครอบครัวนะที่ไว้วางใจในทีมงานรถบ้านคุณชวลิตนะ วันนี้ก็ขออวยพรนะฮะให้ได้รถคันนี้ไปใช้แล้วนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ โอกาสหน้าครั้งใหม่ก็ขอได้มีโอกาสรับใช้พี่อู๊ดแล้วก็ครอบครัวในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ